งั้นถ้าเราไม่ทำอะไรซับซ้อนมากครับอาจารย์ก็คือรอได้ครับรอเมื่ออาจารย์เก็บข้อมูลเสร็จ แล้วค่อยไปทำไอ้นี่ค่อยเขียนเป็นบทความวิจัยเราก็คือเล่าตัวโมเดลของเราคร่าวๆแล้วเราก็ไปเน้นเรื่องของตัวแผน ว่าแผนของเรามีอะไรบ้างแล้วก็ไปเก็บข้อมูลแล้วก็ดูผลของการ ใช้งาน
อันนี้เป็นโมเดลของผมนะครับ ก็รวม Project Base กับ MIAP แล้วก็ Gamification รวมเข้าไปด้วยกันตั้งแต่ที่เราคุยกันในครั้งที่แล้ว แล้วก็เหมือนว่ามันจะเป็นร่มใหญ่ก็คือเป็นของ Project Base นะครับ ก็จะมี 5 ขั้นตอน มี Define มี Plan มี Do มี Review แล้วก็มี Presentation นะครับ แล้วก็ในจังหวะที่เป็นขั้นตอนที่ 3 ของ Project Base ก็คือขั้นตอนการทำการดู ก็จะมี MIAP อยู่ข้างในอีก 4 ตัว นะครับ ก็จะเป็นMIAP นะครับ แล้วในส่วนที่เป็นของตัว I กับ A ก็คือจะมีกระบวนการที่เป็นของ Gamification อยู่ข้างในอีกทีหนึ่ง ก็จะมี Goal มีกฎ มีการแข่งขัน มีเวลา มี เหรียญรางวัล มีการ feedback แล้วก็มีเลเวลกลับมา เป็นลำดับขั้นนะครับ ก็จะอยู่ในขั้นตอนของ Gamification ก็จะมีอยู่ในส่วนของการศึกษา แล้วก็ในส่วนของผลลัพธ์ที่ได้ ก็จะมีการกระตุ้นกันอยู่ในขั้นตอนนี้ ก็เลยว่าเป็นโมเดลของผมก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ครับอาจารย์
อืมอืม
แล้วทีนี้
ก็องค์
ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือแตกย่อยผมก็เลยจริงๆก็ไล่ตามกระบวนการที่เป็นกราฟ ครับไม่ใช่กราฟเป็นอะไรตารางที่เราทำการสอนผมก็เลยแบ่งออกเป็นภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติ เฉยๆว่าในคือแตกของตัวเมียบนะครับ ก็จะมีตัวที่เป็นเกมแทรกเข้าไปก็คือ ตอนแรกก็จะมีการทดสอบก่อนเรียนก่อน แล้วก็มีขั้นตัว M มีการนำตกลงเข้าสู่บทเรียน แล้วก็มีการ ศึกษาสอนบรรยายสาธิตสอบถาม ในของการศึกษาข้อมูล แล้วก็มีขั้นพยายาม ก็จะมีการทดสอบหลังเรียนของภาคทฤษฎีก็จะมี ใช้ Gamification เข้าไป ก็คืออาจจะใช้ตัวคำถามออนไลน์ที่เป็นแบบตัว Quizizz อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีการ เฉลยแบบทดสอบ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนก็เหมือนทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นภาคปฏิบัติ ก็มีการให้งานมีการ ถามตอบทบทวน แล้วก็มีการสั่งงาน แล้วก็มีการประเมินการให้การปฏิบัติงานเป็น rubric ก็ อาจจะมีพวกส่วนของการกติกาการเวลาอะไรพวกนี้มันก็จะเป็น rubric ในเชิงของ ของ Gamification นะครับแล้วก็จะมีการทดสอบหลังเรียน ก็ผมก็เลยทำออกมาเป็นคร่าวๆสรุปออกมาจากการลงเวลาการในแต่ละครั้งของ ตารางต่างๆที่เราทำมาในก่อนหน้านี้ในสัปดาห์ก่อนครับอาจารย์
อืม
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ตอนนี้จะไล่ตาม flow ของงานเนาะ
ใช่ไล่ตามโฟของ
ไล่ตาม flow ของกระบวนการเรียนการสอน
ครับ
อืม
การดู กระบวนการตรงที่สามคือตอนนี้คือดูเนาะดูก็คือ ตรงนี้ ก็เมื่อกี้ดูของอาจารย์พิทยาแล้วเนาะอาจารย์ เมื่อกี้เห็นที่ดูของอาจารย์พิทยากันนะผมว่าถ้าอาจารย์ลองไป แมป คล้ายๆของอาจารย์พิทยาผมว่าจะมองภาพง่ายมากเลยสำหรับตรงนี้
ครับ
วางขนานกันเพราะว่าไอ้ตรงขั้นตอนของกระบวนการ gamification ของอาจารย์แบ่งถูกแล้วนะฮะก็คือขั้นตอนของ I กับ A ใช่ปะ
ใช่ครับอาจารย์
เนาะ I กับ A มันอยู่ใน gamification อยู่ในกลุ่มนี้แหละในบล็อกสีเหลืองนี้แหละ แต่ทีนี้พอถ้าเราไปวางโครงสร้างคล้ายๆของอาจารย์พิทยาได้เนาะมันจะมี detail อีกนิดนึงว่าอะไรอยู่ตรงไหนเมื่อไหร่เราจะใช้ขั้นตอนใดอะไรประมาณนี้
อืม
เพราะแอปพลิเคชันนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องของตรงที่เป็นเรื่องของ reward ใช่ไหม reward แล้วก็ feedback ใช่ไหมฮะ
ครับอาจารย์ครับ
จริงๆ reward กับ feedback เนี่ยอาจารย์ครับ มันอาจจะอยู่ในกระบวนการของ progress ด้วยก็ได้ครับอาจารย์
อืม
เพราะ motivation information application application ก็คือเรื่องของการทดสอบ ส่วน progress นะครับตัว P ก็คือเรื่องของการให้feedback เป็นการเฉลยอะไรประมาณนี้ครับ มันก็อาจจะแทรกเข้าไปอยู่ เพราะฉะนั้นไอตัว progress นะครับ gamification อาจจะครอบมาที่ตัว progress เลยก็ได้ครับ
อืม
อาจารย์ลากมาคุมได้เลย ครับ
แต่ตัวนี้ต้องย้ายไปนู่นไหมครับ
อยู่ภายใต้ตรงนี้อาจารย์ลองวางถ้าเขียนแบบสไตล์ของอาจารย์พิริยะก็จะดูง่ายหน่อย
ครับ
หมายถึงเอา project base มาซ้ายมือ
มันจะไล่ตาม sequence
ใช่ไหมคะ
อะไรนะ
มันก็คือทำเป็นเหมือนแนวตั้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับแบ่งเป็นแนวตั้งแนวตั้งสองสามอันแล้วก็ลิงก์ให้หากันว่าอะไรอยู่ตรงไหน
อันนี้เหมือน ใช่เหมือน ของอาจารย์ Sarawut แกทำเหมือนแนวนอน หนูเข้าใจถูก
ของอาจารย์ Sarawut แนวนอนกับแนวตั้ง merge กันอยู่
อ่า
ถ้าเขียนแนวนี้แล้วเข้าใจก็โอเคครับแต่ตอนนี้อาจารย์ Sarawut พยายามจะกรุ๊ปใช่ไหมกรุ๊ปว่า information เนี่ยก็คือมี goal มี rules มี competition แล้วก็มี time ขออนุญาตนิดนึงอาจารย์อาจจะตรงcompetition กับ time อะครับอาจจะย้ายมาอยู่ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันก็ได้ครับ
อืม
เพราะกระบวนการตรงนี้เป็นเรื่องของการแข่งขันแล้วใช่ไหม
ครับอาจารย์
การแข่งขันก็คือนักเรียนจะต้องมีการนำความรู้มาใช้แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เออประมาณนั้น
น่าจะอยู่ ก็เลยว่าเป็นเวอร์ชันหนึ่งวางเป็น grouping ง่ายๆก่อนเดี๋ยวค่อยมีเวอร์ชันสองที่มันเชื่อมโยงกันอีกทีครับอาจารย์
ครับครับ ก็ลองมา grouping มาอย่างนี้ก็มองเห็นภาพเป็นกลุ่มๆอยู่ครับอาจารย์ ทีนี้ของเราเราเน้นที่การเรียนในห้องเนาะ
ใช่ครับเป็นเรียนในห้อง
ถูกไหมฮะเราไม่ได้เน้นตัวสื่อตัว e-learning เนาะ
จริงๆถ้าเพิ่มไปก็น่าจะ ดีไหมครับอาจารย์ หรือมันจะเยอะไป
พอเพิ่มไปแล้วมันจะกลายเป็นทับซ้อนกับงานใหญ่ของอาจารย์ไหม
อ๋อ ก็เดี๋ยวถ้าเป็นในงานใหญ่ก็คงอาจจะต้องมีเป็น
มีสภาพแวดล้อมบนคลาวด์มีเรื่องของ
ครับ
Ecosystem อะไรต่างๆเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับมีระบบจัดการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่งานใหญ่ของอาจารย์ในกระบวนการจัดการ Gamification เนี่ยอาจารย์ก็คงจะต้องใช้ตัวออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ
ใช่ครับอาจารย์
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าจะมีตัว เรียนโดยใช้ตัวสื่อเข้ามาช่วยนิดหน่อยก็คงไม่แน่ซีเรียส นะครับแต่ว่างานใหญ่ของอาจารย์นี่คือกระบวนการ Gamification อาจารย์จะต้องเอาตัว ระบบจัดการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งก็ไม่เกี่ยวข้องกันไม่ได้ทับซ้อนกันมากมาย
ครับ
แต่ตอนนี้เราถ้ารายวิชามีโอกาสได้คือลองดิกระบวนการ Gamification แบบนี้มันโอเคไหมสำหรับรายวิชานี้ หลังจากนั้นก็คือมีระบบบริหารจัดการมีองค์ประกอบอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องอีกหลายส่วนเนี่ยมันก็เป็นงานใหญ่ของเราได้ ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้
ครับอันนี้ผมขออนุญาตถามเพิ่มเติมครับอาจารย์ สมมติไอ้ project base เนี่ยสมมุติว่าชิ้นงานสุดท้ายเนี่ยมันจะออกตอนสิ้นเทอม แต่ว่ากระบวนการพวกเนี้ยมันจะมีการทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นทุกงานที่ผมเคยบอกว่าผมแบ่งเป็นประมาณสี่งานหรือห้างานในหนึ่งรายวิชา มันก็เลยว่า
อืม
มันจะสรุปเป็น project base ในแต่ละครั้งในแต่ละกลุ่มงานได้ไหมหรือว่าต้องไปสรุป
ได้ครับอาจารย์จริงๆ Project Base เนี่ยเราจะมองว่าต้องได้ชิ้นงานใหญ่โต เราเน้นที่กระบวนการของเด็กให้เด็กได้คิดว่าถ้าคุณจะทำงานงานหนึ่งเนี่ยคุณต้องมีขั้นตอนการ define การ plan การดูการรีวิวและการ present
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่างานใหญ่ของเราประกอบด้วยทั้งหมด 4 งานย่อย
ครับอาจารย์ครับ
ครับแต่ละงานย่อยนั้นก็คือถือว่าเป็นโปรเจกต์ได้ครับอาจารย์
อืม
ไม่มีปัญหา เราพยายามเน้นเนาะว่า project base มันเป็น process ครับมันเป็น process
อืม
ตัวหัวใจสำคัญก็คือนักเรียนรู้กระบวนการของการทำโครงงาน ตัวผลตัวชิ้นงานมันเป็นผลพลอยได้ของกระบวนการ ถ้ากระบวนการดีชิ้นงานก็จะดีไปด้วย เพราะฉะนั้นเราสามารถซอยย่อย บางคนเขาสอน project base 4 ชั่วโมงเขาก็ได้โปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์ครับก็เป็นไปได้ครับ มองว่าเป็นโปรเจกต์ได้ แต่โดยความเข้าใจพื้นฐานโดยทั่วไปมอง project base ส่วนใหญ่ก็จะมองว่าเป็นงานใหญ่สุดท้ายงานเดียว
อืมก็เลยก็ต้องประยุกต์ว่าแต่ละครั้งก็มีโปรเจกต์แล้วก็ค่อยมีโปรเจกต์รวมอีกต่างหาก
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับอาจารย์ครับ
แต่ว่าเวลาเขียนในนี้ก็คือเราจะต้องให้นักเรียน define ผลของการ define จะได้อะไรออกมา การ plan จะได้อะไรออกมาครับ การดูเราจะได้อะไรออกมา แล้วกระบวนการรีวิวต้องรีวิวยังไง แล้วก็ present เนี่ยนักเรียนต้องมีกระบวนการ present อย่างไร มีการประเมินผลงานยังไง เพราะ project base หัวใจสำคัญก็คือเรื่องของการประเมินผลงาน
อืม
แต่ถ้าเราเอาตัวแผนการสอนฐานสมรรถนะเข้ามาเกี่ยวข้อง การประเมินผลงานก็คือเราก็มีใบสั่งงานเข้าไปประเมินผลถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะฝากอาจารย์ สลับทีนิดนึงคือเรื่องของ competency based teaching plan ด้วยครับ แผนการสอนฐานสมรรถนะทั้งหมดตรงนี้อยู่ในโมเดลเราด้วย
แผนการสอนสมรรถนะ
ซึ่งตัวแผนมันจะเป็นตัวใหญ่ ถ้าแผนก็คือเป็นตัว กำเนิดทั้งหมด อาจารย์อาจจะไม่เขียนได้บล็อกรวมกันแล้วแยกออกมาก็ได้ครับหนึ่งบล็อกแผนการสอนฐานสมรรถนะแยกมาเลย
อืม
แล้วไอ้กระบวนการตรงนี้ ดึงตัวแผนการสอนฐานสมรรถนะออกมา มาใช้งาน
เหมือนทำเป็นแยกออกไป
มีบล็อกอีกหนึ่งบล็อกครับแยกออกมานอกกรอบสีฟ้าเลยครับอาจารย์
อ๋อนอกตัวนี้เลยใช่ไหม
เหมือนคล้ายๆของอาจารย์พิชยะล่ะครับ
อารมณ์ประมาณนั้น
อ๋อ
ที่เขามี
คือมี
เนี่ยผมดูแล้วก็แยกเป็นบล็อกมาก่อนแล้วค่อยมาเป็นไอตัวสีน้ำเงินอันนี้ของพี่ท็อปเขา
อืม
ใช่
ก็คืออยู่นอกสุดเลย
อยู่นอกสุดเลยไม่อยู่ในกรอบสีน้ำเงินเลยครับอาจารย์
คล้ายๆกับของอาจารย์พิชยะนะครับ
อันนี้ใช่ไหม
เนี่ยที่เขามีเนี่ยรายวิชาฐานสมรรถนะอยู่ข้างนอกอะพี่ก่อนที่จะเป็นกระบวนการ
เขาอยู่ข้างบนนะครับอาจารย์
อ๋อนี่อ๋อตัวนี้ตัวนี้โอเคครับ
ใช่ใช่
RS Model <chuckles>
อืม
เขาแยกออกมา
ทำดูของอาจารย์พิชยะ
เพราะว่ามันเป็น
RS
input ครับมันเป็น input ถ้าเรามองเป็น input process output ก็มองแบบนั้นก็ได้ครับอาจารย์
ผมก็ใส่
ในเรื่องของ project base นู่นนี่นั่นมันเป็น process
PC Model
อืม
ครับแล้วสุดท้ายจริงๆหลังจากบล็อกสีน้ำเงินออกมาครับอาจารย์มันจะต้องมีตัวชี้วัดออกมา ว่าสิ่งที่เราต้องการวัดเราวัดอะไรบ้าง มันจะมีผลลัพธ์ออกมาครับ
อืม
เราเขียนโมเดลเชิงเป็น IPO โมเดลครับอาจารย์ก็คือ input process output ก็จะมองเห็นภาพได้ครับเพราะว่าสิ่งที่เราจะวัดจากตรงนี้คืออะไรครับ แล้ว คุณภาพผลงานของคุณภาพโปรเจกต์ของนักเรียนนะครับ knowledge ของเขานะครับผลสัมฤทธิ์ในการเรียนครับ
ครับ ก็เหมือนโมเดลตัวนี้เป็นแค่ process กระบวนการแต่ว่ามันต้องมี
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ตัวนี้เป็น process ครับ
เอา input เอา input เข้ามาแล้วก็ต้องมี output ว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
อืม
ในการเขียนโมเดลทางการศึกษาเนี่ยต้องยอมรับว่ามันจะเขียนแล้วให้ดูภาพรวมแล้วออกเลยจะยากหน่อยครับอาจารย์
อืม
ผมเองกว่าจะพอเข้าใจนี่ผมก็ต้องผ่านมาประมาณหลายปีอยู่เหมือนกัน ต้องเรียนรู้จากผู้รู้หลายคนเหมือนกันฮะเพราะว่าพอผมไป focus group บ่อยๆครับไปมีโอกาสได้เข้าโฟกัสร่วม focus group บ่อยๆก็จะเห็นมุมมองของคนนู้นคนนี้ประมาณนี้
อืม อาจารย์ค่ะถามนอกเรื่องอะค่ะ ถ้าคิวต่อไปรุ่นพี่ที่จะสอบนี้จะมีไหมคะไวๆนี้ที่แบบจะสอบ จบอะค่ะ
จะสอบจบ
ไวๆนี้ค่ะต่อเอก
ไวๆนี้เหรอไวๆนี้จริงๆอะมีคิวอยู่สองคนสามคนนะอาจารย์แต่ไม่รู้เขาจะทำทันหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ
อืม สอบที่ไหนคะอาจารย์
ถ้าสอบส่วนใหญ่จะสอบที่มอครับ
คนนอกไปดูได้ไหมคะ
คนนอกนั่งดูได้ขออนุญาตเข้านั่งดูได้ครับ
อืม ไม่ถ้าเกิดสมมติหนูแบบบังเอิญแบบไปกรุงเทพอย่างเงี้ย
อืม
แวะไปดูรุ่นพี่ว่าเขาสอบเป็นยังไงอะค่ะ
เอออยากดูอยู่นะจะได้รู้ว่าจะต้องเป็นยังไงบ้าง
แบบบังเอิญ
<laughs> ในอนาคต
เออ แบบบังเอิญอะบังเอิญผ่านไป